หมกปลาซิวร้อนร้อน ปิ้งไก่อายฮวนฮวน ปิ้งตับไก่ แจ่วบอง ไก่ย่างวิเชียรบุรี มีซุอย่างซุแนวครับ กล้วยน้ำว้าเพิ่นก็หน่วยบักใหญ่ แกงถุงเฮ็ดใหม่ร้อนร้อน ส้มงัวส้มหมู หมกหน่อไม้ ของคาวของหวานมีหมดครับ ตลาดเช้า หน้าวัดบูรพากู่กาสิงห์ครับ สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวทุ่งกุลาสิพามาเบิ่งตลาดเช้า อยู่หน้าโบราณสถานกู่กาสิงห์ บ้านกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไปเบิ่งกันครับว่ามีแนวอยากแนวกินอิหยังแหน่ครับยามมื้อเช้า ยามเช้าพี่น้องก็ไล่งัวออกจากคอกครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดเช้าครับ พี่น้องบ้านอื่นก็มาจอดรถซื้อกับข้าวยามมื้อเช้าครับ นี่ร้านปิ้งไก่แม่นีครับ ปิ้งไก่ร้อนร้อน ข้าวเหนียวปิ้งก็มีครับ สะอาดถูกหลักอนามัยครับ มาเบิ่งร้านแกงถุงแหน่ครับบัดทีนี้ ครับ ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อครับ
จ้า ทานเลยค่ะ
โอ้ นึ่งปลาก็มี
จ้ามีหนึ่งปลามีหมกปลา
หมกปลา
จ้าหันหมกปลาอันนี้หมกอันหยวกไส้หมู
หมกหยวกไส้หนู
ไส้หมู
อันนี้
หมกหยวกไส้หมูอันนี้ส้มหมูค่ะ
ส้มหมูเนาะ
จ้าอันนี้แกงพะแนงหมูแล้วก็ผัดหน่อไม้ใส่หมู
แกงก็มี โอ้
จ้าเป็นคนเป็นหยังเหมือนหรอกค่ะ
ซุปบักเขือบ่
แก้วจ้าซุปเปอร์เกี๊ยวก็เหมือนแล้วค่ะ
โอ้ แจ่วบักพริก
แก้แก้วปิดดี
ขอถ่ายหน่อยเด้อครับ ลูกชิ้นร้อนร้อนก็มี กล้วยน้ำว้างามๆครับ ไก่ย่างวิเชียรบุรี ขายหยังครับ
ขาย ก็สิมีกระเพาะปลายามมื้อเช้าก็มีของหวานมีเต้าส่วนสิงคโปร์บัวลอยไข่หวานจ้า
โอ้ยหมดแล้วตอนนี้
ค่ะหมดแล้วค่ะ
มาสวยโพดเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเจ้ากะมังกาเปาค่ะ
<laughs> เป็นจั่งใดลาบขมต้มแซ่บ
พ่อไปขายเนี่ยเราพ่อไปเรื่อยๆ
เอ่อ เฮ็ดแจ่วบ่ครับ
ครับไปเจียว
ปิ้งตับ ปิ้งไก่
ครับ ปิ้งไก่
แจ่วบองก็มี
เออเจ้าบองยาย
เจียวบองก็มี
อ๋อครับ
ลวกผักก็มี
อันนี้หมกหยังครับ
หมกปลาซิว
โอ้ มีฮอดหมกปลาซิว
เนี่ย
โอ้ ปีกไก่อายหวนๆเลยครับ แต่แซ่บครับ
แดกแม่น้ำแน่เนี่ย
ครับ แจ่วบองใหม่ๆเลยตอนนี้
จ้า
แดงใจไวแต่แซ่บครับ
แซ่บแซ่บ
แต่แซ่บครับ
บักพริกผู้นี่มีบ่เก็บมาแน่
พริกบ่มีครับ
มีหยังแน่ก็เอา
บักพร้าวบักฮุ่งบักแตง
ครับผม
กล้วยก็มีครับพ่อมาจากไสนอ
มาจากรัตนะครับ
มาจากรัตนะโอ้มาไกลครับเนาะ
มาใกล้อยู่ครับ
ครับ มาใกล้อยู่ครับ
ครับ
หน่วยละจักบาทละพ่อ
ยี่สิบบาทถุงละยี่สิบบาท
โอ้ถุงละยี่สิบพุ่นนะ
ครับ
ได้สองหน่วยบ่ถุงละยี่สิบ
ครับ
กล้วยคือหน่วยใหญ่แต่ครับ
ด้วยห้าสิบหกสิบครับ
กล้วยห้าสิบหกสิบครับหน่วยบักใหญ่เลย
ครับ
ปาด หน่วยใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ครับใหญ่ครับ
เป็นไง โอ้ กล้วยฝรั่งตัวนี้ใหญ่ปานนี้
กินหน่วยหนึ่งก็อิ่มเลยครับ
กินหน่วยหนึ่งอิ่มเลย น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ร้อนๆก็มีเด้ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจ YouTube บ่าวทุ่งกุลา channel ให้นำแหน่เด้อครับ